โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับในรีวิวนะครับผมก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Evenicle นะครับอันนี้จะเป็นตัว เวอร์ชันอิงนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเวอร์ชันตัว ญี่ปุ่นนะผมเล่นจบแล้วแต่ตัวอิงผมต้องมาเล่นใหม่หมดเลยไง ต้องทำใจนะครับ ส่วน เว็บโหลดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับเพราะว่าผมไม่อยากอัพเองนะครับก็ต้องขอบคุณทางเว็บ MW5 ด้วยนะครับก็ มาโหลดตรงนี้เอานะครับ ต้องขอบคุณด้วยนะครับเพราะว่า ตอนแรกผมก็ไม่ได้จะมารีวิวเกมนี้หรอกนะครับเพราะว่า ภาค2ครับภาค2มาครับ นั่นแหละครับก็ เนี่ยครับ ผมกำลังโหลดนะครับเนี่ยไอ้แถบมันโอ้ไม่ได้ อันนี้ครับ ภาค2นะครับ ก็มันกำลัง ผมกำลังโหลดอยู่ ก็คือ ภาค2เพิ่งมานะครับก็เลยผมว่าจะ ยังไงเดีย ทำเป็นซีรีส์ยาวเลยนะครับผมเลย เล่นภาค1เป็นรีวิวแล้วกันนะครับ ก็รู้สึกเหมือนว่า gameplay
勝ったよ。
ของภาค2นี่จะเปลี่ยนไปนิดหน่อย
お兄ちゃん。
เสียงภาคดังชิบหาย
突撃開始。
ตีไป
どんどん行くわよ。
คืออันนี้ผมก็เล่นมาไกลพอตัวแล้วล่ะใกล้จบแล้วอีก2 chapter ก็จบแล้ว แต่ก็ไม่ได้เล่นอีกเลย
私にできることはあるか？
เพราะว่า ขี้เกียจครับ ก็ไปเห็นภาค 2ก็เลย
僕もお手伝いするよ。
สักหน่อยนะครับ เสียงลงอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับก็ประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ยังคงคอนเซปต์ของภาค1อยู่แล้ว ก็ เล่นเพลินๆได้นะครับเกมนี้ ต้องเรียกว่าเป็นเกมที่ทำให้ผมเริ่มเล่นเกมจริงๆจังๆนะครับเกมนี้
気をつけましょう。
นะครับ แต่ก่อนนี้ก็เล่นอยู่นะครับแต่ ก็ไม่ใช่เหมือนปัจจุบันอะ <laughs> นะ
殲滅よ。どんどん行くわよ。
รู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิด chapter ต่อไปจะได้ตัว พี่สาวของอินนี่มามั้ง
どうしたの？
ใช่ไหม จำไม่ได้ละ
慎重に進もう。
คือ ถ้าจะไปดูคนเล่นนะก็ประมาณ40กว่า70 part จำได้ ตอนผมเล่น แบบ
僕、頑張るよ。
อะไรวะญี่ปุ่นน่ะ
やったね。
40 part เอ้ย70 part โอ้โหแบบ นั่งดูไปได้ไง
そう、どこへ行く？
นั่งดูไปแล้วก็เล่นไปด้วยก็ประมาณตกอยู่2 วัน <laughs> ตก2 วันนะครับเล่นจบ
ちゃん、気をつけてね。
นะก็ประมาณนั้น เกมก็วิ่งตีมอนไปเรื่อยๆนะครับผม
動かないで。
ผมรู้สึกว่าผมเมฟเกินไปแบบตีมอนทีเดียวตายอ่ะเข้าใจไหม จับให้ดูเล็กๆน้อยๆแล้วกัน จะเอาตัวเวทตีพวกนี้มันตีแรง นี่ตัวเวทตีมันจะเบาๆนะครับ นี่มันตีแรง ไอตัวเอกเราก็ตีแรง ตัวแมวตีแรงแล้วดูกัน ดอกละ500 เยี่ยม
いただき。お兄ちゃん、気をつけてね。
ดูนี่เอาตัวนี้ตีดีกว่า
僕、頑張るよ。
เดี๋ยวผมเล่นให้เดี๋ยวจับมอนให้ดูก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็ค่อยอ่าน
慎重に進む。
เอ้ยเจออะไรเข้าอีก
殲滅よ。
ช้าง
これが騎士の力だ。
お兄
เจอยัง
突撃開始。
ตีไม่เข้าหรอกตีไม่เข้าหรอกจะหวัง
そこだ。
ตาย
お兄ちゃん、
คือแบบผมโหดจนแถวเนี้ย วิ่งเล่นได้อะ
行くわよ。
ตีดอกละ3,000
褒めてくれるかな。
โหดเกิน นะครับ
気をつけましょう。
ก็อย่างที่เห็นนะครับมันง่ายเกินไป ถ้าจะเล่นใหม่แล้วก็โหผมก็ขี้เกียจเหมือนกันแหละผมเลยว่าจะทำเป็นซีรีส์ภาค2ไปเลยแล้วกัน ก็เลย
慎重に進もう。
เอาเป็นว่า แบบ เล่นภาค2น่าจะโอเคกว่า
殲滅あるのみ。
เฮ้ยน้องปืนใหญ่
せや。
เล่นจับน้องปืนใหญ่ดีกว่า ดอกเดียวหายเลย
お兄ちゃん、気をつけてね。
ดอกเดียวตายเลยนี่ นี่ได้เจอแล้วเจอแล้ว หนึ่งตีดอกละ500ตัวเนี้ย เกือบตายอีก โอ้โห จับดูที่ได้ไหม เบาเรียบร้อยเลิกเลิก
完了。
เลิกนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับเกม Evenicle นะครับ เดี๋ยวนะไม่ save ไหนวะเนี่ย เดี๋ยว save นี่ถูกแล้ว save
セーブ完了だ。
โอเค <coughs> เจ็บคอ เดี๋ยว ไปบ้านได้ไหม teleport กัน home เพราะว่าผมเก็บ gauge ตรงข้างเนี่ยไอ้ love gauge เนี่ยข้างๆเนี่ย เต็มแล้วผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันมีตัวละคร อย่างนี้ไหม โอ้ ไม่อยากใส่เซนเซอร์จังเลยอ่ะ ใส่ไปแล้วกัน นี่ก็รีวิวอยู่แล้วไป เยี่ยม ไม่เป็นไรหรอกผมคิดอยู่ใส่เส้นยาวๆไปก็แค่ไม่เป็นไรหรอก เนาะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภาค การรีวิวนะครับส่วนภาค2 นี่ผมจะเป็นแบบ
私にできることはあるか？
เล่นเต็มเลยนะครับแบบเล่นทั้งหมดเลยนะครับผม เจอกันนะครับใน วันไหนดีวะ ผมกลัวผมติดเกมอ่ะคือมันมีเกม closed beta เกมอะไรสักอย่างของเกมโตเกียว
お兄ちゃん、あのね。
เกมของเกาหลีนะครับมันเปิด closed beta ผมติดมากเลยช่วงนี้ ก็ ถ้าผมหายไปอีกประมาณ
考え事か？
วันสองวันนี่ไม่ต้องสงสัยนะเล่นเกมอยู่ ถ้าขยันก็อาจจะมีคลิปเลย พรุ่งนี้นะ มั้ง โอเค ไปละ เจอกัน ภาค2แบบเป็นซีรีส์ยาว ชุดดี บาย